ขอเชิญร่วมทำบุญและชม รายการฟุตบอลการกุศล ได้กุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ เพื่อนำรายได้สร้างมณฑปเจดีย์ พระครูธรรมประภากร หรือหลวงปู่เอก ณ วัดศาลาลอย ตำบลสะแกขำ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ห้าพันธมิตรเชิงลูกหนังสายบุญ ร่วมดวลเปิดเพลงแข่ง ประกอบด้วย สายฤทธิ์สุวรรณภูมิ เจ้าภาพ ขนส่งทอท เพื่อนผู้กับ ชมรมสื่อดอนเมือง กาญจนาภิเษก ระเบิดหัวเกือกกันที่สนามฟุตบอลท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 09.00 น. เป็นต้นไป สาธุชนท่านใดที่จะร่วมทำบุญ ประสานมาได้ที่เบอร์โทร 095 903 7095 คุณสุนทร มาลุน ประธานจัดการแข่งขัน